สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำรถเข็น Oyster 4 นะครับก็เป็นรถเข็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Baby Style ประเทศอังกฤษนะครับก็อย่างที่เห็นก็คือตัวสีนี้เป็นสี Buttermilk เป็นสีที่ โปรโมทของทางประเทศอังกฤษนะครับเรามาดูฟังก์ชันเบื้องต้นกันก็อย่างที่เห็นคือตัวนี้จะเป็นรถเข็นสไตล์ล้อใหญ่ นะครับก็สามารถลุยไปได้ทุกพื้นผิว พับง่ายกางง่ายใช้งานได้จริงนะครับก็ลองมาดูฟังก์ชันเบื้องต้นก่อนก็คืออย่างแรกก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอนนอน ราบสำหรับเด็กแรกเกิดนะครับก็จะมีตัว ฟังก์ชันด้านล่างตัวนี้นะครับที่เป็นปุ่มตัวนี้เราสามารถปลดตัว safety ลง ยกขึ้นนะครับบอกว่าจะเอนลงได้ง่ายๆเลยในส่วนตอนดันขึ้นที่จะนั่งตั้งคือแค่ดันเฉยๆก็จะล็อกทั้งหมดเป็น3 step นะครับ หลังคาบังแดดตัวนี้สามารถกางพับได้ นะครับก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถยืดให้ตัว ที่บังแดดตัวนี้ออกไปได้กว้างขึ้นก็คือจะมีซิปนะครับฝั่งนี้ สามารถรูดกางออกไปได้ นะครับ ก็จะทำให้คุมบังแดดได้เพิ่มมากขึ้นในส่วนของฝั่งนี้สามารถเปิดขึ้นเป็นทั้งเรื่องของช่องระบายอากาศ นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการมองน้องที่ฝรั่งจะเรียกว่าเป็นช่อง peekaboo นะครับส่วนนี้ก็สามารถใช้งานได้ด้วยเหมาะสำหรับน้องแรกเกิดแล้วก็เหมาะกับภูมิอากาศบ้านเรา นะครับนอกจากส่วนนี้ตัวหลังคาที่สามารถกางพับได้เนี่ยตรงส่วนฟังก์ชันด้านในนะครับ ก็จะมีเรื่องของ เบาะรองศีรษะนะครับตัว belt ส่วนนี้จะเหมาะสำหรับน้องแรกเกิดมากเลยนะครับรวมไปถึง belt นิรภัย5จุด ที่เป็นระบบแบบแม่เหล็กเป็น magnetic belt ถอดเข้าออกได้ง่ายนะครับจะไม่หนีบมือน้องด้วย นะครับ แล้วก็ bumper bar ตัวนี้ที่ คุณพ่อคุณแม่เรียกว่าบาร์กันตกนะครับก็จะมีปุ่มกดตัวนี้ปึ๊บ ก็จะสามารถดึงออก ได้ทั้งสองข้างสวิงเข้าสวิงออกนะครับพาน้องขึ้นได้ง่ายๆเลย ส่วนสองที่รองขานะครับตอนที่น้องยังเล็กอยู่เราจะดันขึ้นมาในอยู่ step นี้นะครับขาน้องจะยังไม่ถึงพอน้องเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเรากดปุ่มนั้นนี้สองข้างพร้อมกันนะครับ ก็จะปรับลงไปที่ zero น้องสามารถนั่งแล้วก็พักขาตรงที่ตัวเลข rest ตัวนี้ได้ นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่มาดูต่อจากส่วนนี้ก็จะมีตัวล็อกล้อหน้านะครับตัวนี้สามารถล็อกให้ล้อ ตั้งตรงได้เพียงคลิกเดียว นะครับในกรณีที่เราเข็นไปในส่วนที่พื้นที่ค่อนข้างขรุขระกันล้อสะบัดนะครับแล้ววิธีปลดแล้วก็ แค่นี้เท่านั้นเองส่วนนี้ยังรวมไปถึงเรื่องของการ free stand ทำให้ตั้งได้ง่ายๆด้วยนะครับ สำหรับหลายๆบ้านที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยความสูงไม่เท่ากันก็จะมีในส่วนของ มือจับ นะครับส่วนนี้เนี่ยก็คือเพียงแค่บีบด้านหน้าตัวนี้ขึ้นนะครับก็จะสามารถปรับระดับความสูงได้ถ้าคุณพ่อตัวสูงหน่อยก็สามารถดึงขึ้นมาให้สุดได้ระดับนี้เลยนะครับถ้าคุณแม่ตัวเล็กหน่อยแล้วก็ดันลงไปล่างสุด ได้นะครับ